วันนี้วันเกิดของแอดมิน เดี๋ยวจะชวนพี่โอ๋เทรดเดอร์ไปช้อปปิ้ง มาแล้วค่ะมารับแล้ว
สวัสดีค่ะพี่โอ๋เทรดเดอร์
Happy birthday
เดี๋ยวพาไปช้อปปิ้งชวนไปช้อปปิ้งค่ะ ตรงไปก่อน
แล้วก็ไม่บอกด้วยนะว่าจะพาไปไหน
เดี๋ยวบอกใช่ เลี้ยวขวา
ขวาเนี้ยนะ
ใช่เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย food เซอร์
พามาแมคโคร
เออเลี้ยว รับบัตรด้วยเด้อ
เขานึกว่าแอดมินจะชวนไปเที่ยวที่ไอคอนสยาม
ไอคอนน่ะ แมคโครก่อน
หน้าตาเหมือนผิดหวังเล็กๆเลยค่ะ
แมคโครสิ่งดีๆ รอบตัวคุณ พี่เลือกให้หน่อยอ่ะ
ที่แอดชวนมาไม่ใช่อะไรนะ พี่โอเขาเป็นเซียนด้านการจ่ายตลาด
อ๋อ มันซื้อได้ไม่เยอะเหรอ
มันสดครับ
มันได้
ด้วยความที่มันเป็นของสดเลยซื้อได้ไม่เยอะเท่าไหร่
วันสองวันนี้เหรอคะ ก็ซื้อเอาเท่าที่ได้ก่อนก็ได้
ไม่แพงธรรมดาด้วย
แพงมาก ลูกใหญ่มาก
มะนาวไรเมล็ด
เริ่มไม่เหมือนชวนมาช้อปปิ้งละ เหมือนชวนมาช่วยแบก
อันนี้พี่เขาไม่ต้องการ ก็พวกลิโพ M150
ถึงตาเราบ้างแล้ว เป็นแอดมินต้องอดทน เสร็จเรียบร้อยก็มีคนขอแวะเติมพลังหน่อย
เอาลูกเกดกับช็อกโกแลตค่ะ
เสร็จแล้วก็ขนของกันต่อค่ะ พร้อมแล้วออกเดินทางได้
ที่ใช้บริการค่ะ
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ ซื้อด้วยความรวดเร็ว ร้อนแบบ ร้อนมาก
ตะโกน
ร้อนตะโกน
แล้วก็มีคนหิวตะโกน เข้าเข้าออกออกรถเวียนหัวเหมือนกันนะคะ
โห แล้วคนที่เขาอยู่ไซต์งานเขาร้อนขนาดไหนวะเนี่ย
แต่อุ่นใจเพราะวันนี้เราอัญเชิญหลวงพ่อไปด้วยค่ะ ต้องบอกว่าเมษานี้ร้อนมาก
อันนี้ปางกันทุนต้องขอให้หลวงพ่อช่วยกันแดดก่อนนะคะ ไม่ไหวละ
มาถึงใกล้แล้วแต่หาสถานที่ไม่ถูก
ของสดไปบริจาคครัวค่ะต้องเอาไปให้ตรงไหนอะคะพี่
บางคนเขาก็บอกว่าที่อำนวยการเปลี่ยนตลอด
ไปที่กองอำนวยการเลยครับ อยู่เส้นกำแพงเพชร2 ครับ
ใครติดไฟแดงด้วยก็แวะถาม
ขอบคุณค่ะ
รู้เรื่องแล้วก็ไปกันต่อ และนี่ค่ะเจอแล้วขวามือของเรา นี่คือตึกที่ถล่มจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ผ่านมา ได้เห็นของจริงแล้วมันใหญ่กว่าที่คิดไว้เยอะเลยค่ะ แต่ตอนนี้ต้องหาทางเข้ากันก่อน
วนยังไง วนด้านในอ๋อค่ะ
ที่นี่เขามีกองอำนวยการหลายหน่วยงานแล้วก็หลายมูลนิธิมากๆ ที่ที่แอดมินกับพี่โอจะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ เราก็เลยม้วนรถออกมาทางเดิม แล้วพี่เจ้าหน้าที่คนนี้เขาก็โบกรถ
ออกได้ไหม
ออกไปนิดเดียวก็ไม่ได้เลยเหรอคะ โอเคค่ะ
พี่ยูเทิร์นออก
น่าจะสื่อสารกันผิดพลาดสักนิดหน่อยเจ้าหน้าที่คนข้างหน้าบอกว่าให้ยูเทิร์นออกมาได้เลย
ถอยเลยใช่ไหมคะ
คอนเทนต์วิ่งเข้าหาเวอร์
พี่นักแหกทุกอย่าง
ตั้งใจมาแล้วลุยต่อค่ะ
พี่โอมันนักแหกกฎอยู่แล้ว
ระหว่างที่หาทางเข้าก็เจอรถขนเศษเหล็กแบบนี้ค่ะ
ค่อยๆขนออกขนออกเนาะ
เห็นตึกแล้วว่าตึกที่ถล่มมัน สูงแบบสูงมากอะนะเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงช้า หน้างานเขาทำได้เท่านั้นจริงๆ ดังนั้นคนที่อยู่ที่บ้าน <laughs> ที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าเจ้าหน้าที่ทำไมทำช้าจังเลย มันได้เท่านั้นจริงๆ
และแล้วก็มาถึงจนได้ค่ะ ที่นี่เป็นโรงครัวของมูลนิธิร่วมกตัญญู พี่ๆอาสาเขาก็ช่วยกันขนของลงรถแบบนี้เลยค่ะ แต่ตอนนี้บอกเลยว่าร้อนมาก เห็นใจทุกคนสุดๆ พี่ๆเขาน่ารักมากนะคะ บอกว่ามาถ่ายรูปด้วยกันก่อน ก่อนกลับก็นึกได้ว่ามีหลวงพ่อเป็ดอยู่ในรถหนึ่งองค์ ก็เลยเอามาให้คุณพี่แม่ครัวท่านนี้ หลายๆคนก็อยากได้ตาม มีอยู่องค์เดียวเองค่ะขอโทษนะคะ สุดท้ายอยากจะขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่แล้วก็อาสาสมัครทุกคน ขอบคุณที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเสียสละ เข้มแข็ง และขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียด้วยนะคะ แอดมินแล้วก็พี่โอ๋เทรดเดอร์ขอเป็นกำลังใจเล็กๆ จากตรงนี้ ขอผ่านเรื่องราวร้ายๆนี้ไปด้วยกัน